ธนาคารปูม้า คืนปูม้าสู่ทะเลไทย ได้รับความสนใจจากชาวประมงสมุย หวังสร้างสิ่งมีค่าคืนสู่ท้องทะเล ในยามไม่มีนักท่องเที่ยว ที่ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนบ้านใต้หมู่ที่ ห้า ตำบลแม่น้ำ อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนายรามเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ร่วมเปิดโครงการ การถ่ายทอดและขยายผลธนาคารปูม้า คืนปูม้าสู่ทะเลไทย และต่อยอดงานวิจัยยกระดับการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ตามแนวทาง บี ซี จี Economy พร้อมด้วยนางพราวไล นุชหมอน ผู้เชี่ยวชาญด้านการประมง กรมประมง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอมรศักดิ์สวัสดี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ผู้นำชุมชน ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว และชาวประมงในพื้นที่ ร่วมเวทีประชาคม การขยายผลธนาคารปูม้า คืนปูม้าสู่ทะเลไทย และต่อยอดงานวิจัย เพื่อยกระดับการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ตามแนวทาง บี ซี จี Economy เป็นโครงการที่ทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จัดถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับชีววิทยาปูม้า การผลิตลูกปูม้าระยะโซเอีย และระยะยางแครฟ และองค์ความรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศที่เกี่ยวข้อง เพิ่มประสิทธิภาพของการจัดทำธนาคารปูม้า และศูนย์เรียนรู้ธนาคารปูม้าเพิ่มเติม ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในพื้นที่ซึ่งมีความเหมาะสม และชุมชนมีความต้องการ รวมทั้งจัดกิจกรรมปล่อยลูกปูม้าคืนสู่ทะเล ในระดับอำเภอและระดับจังหวัด เพิ่มความเข้มแข็งของกลุ่ม ตลอดจนสร้างกำลังใจให้กับชาวประมงจิตอาสา ติดตามเติมเต็มและพัฒนาต่อยอดธนาคารปูม้า ในระยะที่หนึ่งให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น รวมทั้งประเมินผลกระทบของการทำธนาคารปูม้า ต่อชาวประมง และผู้เกี่ยวข้องในห่วงโซ่อุปทาน เพื่อดำเนินโครงการวิจัยต่อยอด และขยายผลธนาคารปูม้า สู่การสร้างรายได้ของชุมชน เชื่อมโยงกับกิจกรรม อนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์ปูม้าอย่างยั่งยืน โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ในการจัดโครงการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอมรศักดิ์สวัสดี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กล่าวว่า จากการดำเนินโครงการที่ผ่านมาในระยะแรกของศูนย์บริการวิชาการ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ พบว่าชุมชนมีความตระหนักและตื่นตัว รวมทั้งมีความต้องการดำเนินกิจกรรม การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรปูม้า โดยชุมชนชายฝั่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ที่ประกอบอาชีพประมงปูม้า ทั้งใช้เครื่องมืออวนจมปูม้า และลอบปูม้าแบบพับได้ รวมทั้งเจ้าของแพปู และภาคเอกชนที่รับซื้อปู กลุ่มชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มีความสนใจจัดตั้งธนาคารปูม้าในชุมชนตนเองกว่า หกสิบ แห่ง และทางมหาวิทยาลัยมีเป้าหมายในการขยายผลธนาคารปูม้าในพื้นที่อื่น สำหรับในพื้นที่อำเภอเกาะสมุย มีการขับเคลื่อนตามเป้าหมาย ห้าถึงหก แห่ง เช่น ชุมชนมุสลิมตลาดหัวถนน ชุมชนแม่น้ำบ้านใต้ ชุมชนบ้านบางรัก ชุมชนบ้านพังกา ชุมชนบ้านปลายแหลม และชุมชนเกาะแตน ชุมชนบ้านหาดสมบูรณ์ พบว่าชุมชนมีการทำประมงปูม้า จากเดิมชาวประมงทำปูม้าวางอวน สองถึงสาม วันกู้อวนขึ้นมาได้ แต่หลังจากมีโครงการดังกล่าว ชาวประมงใช้ระยะเวลาในการวางอวนเพียง หนึ่งถึงสอง วัน ก็สามารถกู้อวนได้เร็วขึ้น ได้จำนวนปูม้ามากขึ้นด้วย จาก แปด กิโลกรัม เพิ่มเป็น สิบห้า กิโลกรัม จะมีรายได้ปีละ หนึ่งแสน กว่าบาท หลังมีโครงการมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ สองแสน ถึง สามแสน บาทต่อปี โครงการดังกล่าวเป็นสิ่งที่ดี ที่จะทำให้ชาวประมงหันมาร่วมกันฟื้นฟูอนุรักษ์ปูม้ามากขึ้น
บริการวิชาการไวรักเนี่ยนะครับก็ออกมาสำรวจพื้นที่ก่อนที่ก่อนที่เราจะวางธนาคารปูว่าตรงไหนที่เหมาะสมเช่นจุดที่เราทำธนาคารปูต้องมีชาวประมงปูม้านะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราทำธนาคารปูแต่จริงๆไม่มีชาวประมงปูม้าเลยเราไม่รู้ว่าปูตรงไหนมาเข้าธนาคารถูกไหมครับระบบนิเวศที่อยู่ใกล้ๆฝั่งตรงนั้นมันมีสันดอนทรายใช่ไหมครับที่พอจะเป็นที่แหล่งที่อยู่อาศัยของลูกปูได้มีหญ้าทะเลเคยมีกลุ่มที่เคยทำงานอนุรักษ์มาก่อนที่เขามีประสบการณ์มีการรวมกลุ่มที่เข้มแข็ง นะครับนะครับระบบนิเวศแบบนี้ครับก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความเหมาะที่จะทำธนาคารปูม้าพระเอกของธนาคารปูม้าคือชาวประมงเพราะว่า มันจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าชาวประมงเนี่ยไม่ไม่ได้ดำเนินการเป็นคนหลักคือธนาคารปูม้าไม่ใช่แค่การปล่อยปูม้าแต่การไปเพิ่มอาชีพใหม่ๆขึ้นมาใช่ไหมครับท่านก็จะมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาสังคมชุมชนเข้มแข็งด้วยนะครับ คือมีหลายที่มากที่ทำธนาคารปูม้าและทำให้คนรวมกลุ่มกันดีขึ้นนะครับ
มันมีศักยภาพมากนะมีอะไรที่อุ้ยมันแปลกมัน
ทางด้านนางพราวไล นุชหมอน ผู้เชี่ยวชาญด้านการประมง กรมประมง มองว่าชาวประมงมีความสนใจ หันมาร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูการทำประมงปูม้ามากขึ้น และส่วนหนึ่งอาจได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่มีนักท่องเที่ยว ซึ่งรายได้หลักมาจากการท่องเที่ยว เมื่อไม่มีนักท่องเที่ยว ประมงในพื้นที่หรือชาวประมงจะต้องทำอย่างไรให้ดำเนินชีวิตต่อไปได้ ด้วยการหันกลับมาทำประมงตามวิถีชีวิตดั้งเดิม เนื่องจากพื้นที่อำเภอเกาะสมุย เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูง ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูปูม้า ทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จึงร่วมกับกรมประมง ในการตั้งธนาคารปูม้า และเห็นว่าชาวประมงในพื้นที่มีความยินดีที่จะร่วมกันขับเคลื่อนในการทำประมงปูม้าด้วย และในอนาคตคิดว่าจะต้องมีการร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูปูม้ามากขึ้น
ดิฉันมีความรู้สึกว่าที่เนี่ยมันมีศักยภาพมาก เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ ในการมีจัดทำธนาคารปูม้าที่เกาะสมุยนะคะชาวบ้านเขาต้องการ ไม่ใช่เราไปนำเสนอเขานะคะเราแค่มาอธิบายเขาฟังเขาต้องการนี่มันเหมือนกับระเบิดจากภายในออกมาข้างนอก มันน่าจะยั่งยืนมันเป็นสิ่งที่ยั่งยืน เพราะเขาต้องการแล้วเราก็มาสนับสนุนเขาใช่ค่ะประสบความสำเร็จดิฉันคิดว่านะคะดูแล้วก็ตื่นตาตื่นใจค่ะแม้แต่จะมีอุปสรรคลมเมื่อเช้าฝนเมื่อเช้าชาวบ้านก็ยังมาเต็มไปหมด ค่ะ
ขณะที่ผู้แทนจากชุมชนบ้านใต้ อำเภอเกาะสมุย นายปณิธานบุญสา มีความยินดีในการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน และคิดว่าธนาคารปูม้า น่าจะมีการขับเคลื่อนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้จากความร่วมมือของภาคชุมชน และจากองค์ความรู้ต่างๆ ที่ทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้สร้างความเข้าใจแก่ชาวประมงในพื้นที่
ธนาคารปูม้าเนี่ย น่าจะขับเคลื่อนได้ผมว่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ คือวันนี้เรามองเห็นการร่วมมือร่วมใจหรือการมีส่วนร่วมของภาคชุมชนเนี่ยเยอะ แล้วองค์ความรู้ต่างๆที่ทางมหาลัยหรือวชส่งเข้ามาหรือทางอาจารย์กบวลัยลักษณ์เนี่ยเอามาตรงนี้ก็คือมันได้ได้สร้างความเข้าใจ สร้างความเขาเรียกอะไรนะสร้าง เขาเรียกสร้างความคิด คือจริงๆอาคารนี้ผมว่ามันเป็นกระบวนการความคิดเป็นครั้งแรกมากกว่าพอหลังจากนี้การการพัฒนาพื้นที่เนี่ยมันก็อยู่ที่ชุมชนเองแล้วแหละว่าตัวตัวตนของตัวเองเนี่ยอยากรับหรือไม่รับ แต่ตามมุมมองที่เรามองหรือว่าผมทำเรื่องเรื่องชุมชนมาเนี่ยผมมีความรู้ว่าภาคชุมชนเนี่ยยัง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 ต้องการเรื่องนี้อยู่
ธนาคารปูเนี่ยได้ปูม้ามาหกร้อยกว่าแม่นะซึ่งบ้านพี่อ้วนก็เยอะเพราะว่าบ้านผมมีเครื่องมือหลายชนิด นะครับมีการจับปลาทูก็ติดปูม้ามาบางครั้งก็วันละตัวนะครับเห็นภาพขึ้นมาชัดทันทีว่าภายในหกเดือนเนี่ยสามารถที่จะเห็นปูม้าที่มันเพิ่มขึ้นมาได้ ปูม้าเล็กไม่เล็กเนี่ยมันอยู่ที่ การใช้เครื่องมือของพวกเรา เราทำอย่างไรให้คนในหมู่บ้านเราหรือว่าคนข้างนอกพื้นที่เนี่ยถ้าเรามีการ จัดการเชิงพื้นที่อย่างเช่นตั้งกฎระเบียบกติกาชุมชนนะครับออกระเบียบขึ้นมาว่าเออเนี่ยเราไม่จับปูม้าตัวขนาดเล็กสอนลูกสอนหลานนะครับเราเวลาไปข้างนอกไปตลาดเราก็อย่าซื้อกินปูม้าตัวขนาดเล็กนะ ปูที่ม้าที่มีไข่นกกระดองเราก็อย่าซื้อกินนะครับ มันจะช่วยเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้คนข้างนอกเนี่ยได้ได้รู้ว่าพวกเราทำงานเพื่อทุกคนนะครับพวกเราทำงานเพื่อคนกินปลาทั้งหลายเนี่ยจะได้กินปูม้าที่มันเพิ่มขึ้นจากที่เราทำงานฟื้นฟูร่วมกันนะ
Enjoy Maker Space เราต้องการสร้างพื้นที่ใจกลางกรุงที่เปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป ได้เข้ามามีโอกาสปลดปล่อยจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเขา ก็จะมาคิดมาประดิษฐ์ มาแก้ปัญหาจากโจทย์ที่เราให้ไว้
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีทีวี ทีวีของชาวนคร